สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง อี พี นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งสติกเกอร์ไว้นะจ๊ะพี่จะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะพี่สแกนตรงนี้นะคะ คิว อาร์ Code จ้ะสำหรับเบอร์โทรนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า เบอร์โทรนัดมีเบอร์เดียวนะจ๊ะพี่จ้ามาเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ราหูจ้ะพี่ กะลาตาเดียวนะคะพี่นี่ตรงนี้จะเห็นเป็นแบบนี้ เป็นของหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่ จ้ะวัดศรีสะทองนะคะพี่ขานี่เป็นกะลาตาเดียวนะให้พี่เห็นเห็นเลยนี่จ้าตั้งหิ้งตั้งพานนะคะพี่เป็นวัตถุมงคลเนาะพกพาไปไหนได้นะจ๊ะพี่ จ้ะ นะคะตั้งหน้ารถก็ยังได้นะพี่เนาะ นี่ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรพี่ตารางจานนะพี่เนาะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่เป็นกะลาตาเดียวนะคะพี่เป็นของสวยงามวัตถุมงคลนะคะพี่ขา นี่ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ลูกเขาเรียกลูกกะลาตาเดียวนะคะพี่ขาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้กลมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เห็นเลยว่าเป็นกะลาตาเดียวนะจ๊ะพี่เก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะพี่แป๊บหนึ่งนะนัดขอพิงไว้ก่อนจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะจ๊ะพี่ ปีสามสองนะคะพี่ เหรียญโชคดีนะคะพี่กล่องกำมะหยี่นะพี่นะสีเลือดหมู ข้างหน้าเป็นหนูแบบนี้จ้ะพี่นี่ มีด้วยกันถึงสามเหรียญนะจะให้พี่ชมทีละเหรียญนะจ๊ะเป็นของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ จ้ะ พี่ท่านใดชื่นชอบนะสามารถทักหานัดได้เลยนะจ๊ะจ้าพี่หนึ่งกล่องจะมีด้วยกันถึงสามเหรียญนะจ๊ะพี่ชมเหรียญแรกก่อนเป็นกระไหลทองนะคะพี่ปีสามสองนะ นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เหรียญโชคดีนะพี่นะนี่จ้าเหรียญที่หนึ่งนะเป็นกระไหลทองนะจ๊ะ เหรียญที่สองนะคะพี่หาเหรียญที่สองเป็นอันปากก้านะคะพี่หา เป็นอันปากก้านะคะพี่ นี่จ้า เหรียญสวยนะพี่นะนี่ชมได้เลยว่าเป็นเหรียญสวยนะคะพี่อันปากก้านะคะพี่ปีสามสองนะจ้ะพี่จ๋าเหรียญสวยนะอันปากก้าปีสามสองจ้ะ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นลมดำนะจ๊ะพี่ ให้พี่เห็นชัดๆแบบนี้เลยเป็นเหรียญลมดำนะคะพี่โชคดีนะจ๊ะพี่เหรียญโชคดีนะจ๊ะพี่ตรงกลางเป็นหนู นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชื่นชอบนะได้เลยจ้า หนึ่งกล่องจะประกอบด้วยกันถึงสามเหรียญนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะจ้ะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่เป็นอาแปะลงสีค่ะพี่ อาแปะลงสีนะคะพี่นี่จ้ะ แบบนี้นะจ๊ะ เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะแปะลงสีนะพี่นะ ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยแปดสิบปีนะคะพี่นี่จ้ะรุ่นหนึ่งนะพี่เนาะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นี่จ้ะ มาแปะลงสีนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาทนะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ กล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้าพี่ตามด้วยพระปิดตานะคะพี่ขาพระปิดตา เนื้อหาจะเก่าหน่อยนะพี่นะเดี๋ยวพี่ให้พี่ดู นี่จ้ะ เก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ นะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่กล่องเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่รุ่นรวยทันใจนะบ้านจานนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะจ๊ะ องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยเริ่มที่องค์แรกก่อนเลยจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่อ้วนลำบึกเลย นะจ๊ะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้ เนื้อเขียวอมเหลืองจ้ะพี่นี่อย่างนี้เลยสามร้อยบาทจ้า แป๊บจ้ะพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะต่อมา เป็นเหรียญหล่อจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะเก่าเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่พี่ท่านใดทราบนะจ้ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะพี่นะสามารถซื้อจับคู่ได้เหลือคู่ละห้าร้อยค่าปลายทางห้าสิบนะจ๊ะพี่เป็นห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะองค์นี้เป็นพระพุทธนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่อ้าหนูดูเป็นเหรียญหลวงพ่อไปพี่ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะพี่เนาะจ้ะเป็นไม่ทราบที่ดีกว่า นะจ๊ะพี่สามร้อยเช่นกันจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สมเด็จ เอ่อครุฑจ้ะพี่มีตะกรุดด้วย ข้างหลังเป็นเนื้อแบบนี้นะคะแตกๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ นี่แบบนี้นะจ้ะพี่จ๋า ค่ะพี่สามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะตามด้วยหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลย ไขว่านเยอะๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า สามร้อยเท่านั้นจ้าพี่ กลาตาเดียวนะคะพี่ชิ้นที่หนึ่งเป็นสีดำนะจ๊ะพี่ ชิ้นที่หนึ่งเป็นสีดำนะจ๊ะแบบนี้เลยนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้า ชิ้นที่ชิ้นที่สองนะจ๊ะพี่ เป็นสีเหลืองๆแบบนี้จ้ะพี่ สีแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะสามร้อยบาทจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นปิดตาฝังตะกรุดนะคะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะปิดตาฝังตะกรุดนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่ จ้ะสามร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นพระชัยนะจ๊ะพี่พระชัยนะนี่เลยจ้ะพี่ สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่แป๊บหนึ่งนะอ่ะยังเหลือสององค์จ้ะพี่ นี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนี่พี่ดูนะ นี่จ้ะ นี้เลยสามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนเช่นกันจ้ะพี่หลวงปู่ทิมเช่นกัน ด้านหลังมีองค์น้อยผงพายนะพี่นะ จ้ะ สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าพระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่องค์ละสามร้อยหมดแล้วนะจ๊ะต่อมาเรามาชมที่องค์ละ หกร้อยเริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนจ้ะพี่ นี่ หลวงพ่อแก้วนะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลย จ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาท แล้วก็นี่จ้านกคุ้มหลวงพ่อสนิทนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดูให้ดีนะเป็นของหลวงพ่อสนิทนะนกคุ้มนะหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋า เหรียญจ้ะพี่จ๋าเหรียญ เหรียญหลวงปู่ไข่นะจ๊ะพี่ อ่ะพูดผิดจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ นะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่วัดปากคลองนะ จ้ะพี่จ๋า หกร้อยจ้ะพี่หกร้อย ล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่ ล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะพี่นะ นี่จ้ะพี่ มีสองด้านนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะแต่พี่จ๋า ทำด้วยพระปิดตาจ้ะพี่ พระปิดตานะเนื้อสำริดนะพี่นะข้างหลังเป็นยันยุ่งแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้า พระปิดตาพิมพ์ยืนนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะ หลวงพ่อทาจ้ะพี่ หลวงพ่อนะหลวงพ่อทานะจ๊ะพี่ จ้ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ ออกวัดขนอนเหนือนะพี่นะนี่ พระอาจารย์พรหมนะเป็นอันปากก้านะคะพี่ค่ะ จ้ะหกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่ หลวงปู่สุขวัดโพไฟทองนะคะพี่ จ้ะ ใต้ฐานอุดผงแบบนี้จ้ะพี่ อย่างนี้เลย หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้า หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไปรับเด็กก่อน
จ้ะหลวงพ่อทบจ้ะพี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะจ๊ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้า นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้ะ อ๋อนี่ซ้ำจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ปีหนึ่งเก้านะ ปีหนึ่งเก้านะคะพี่หกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ ท่ากระดานนะคะพี่พระท่ากระดานนะคะนี่จ้า แบบนี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะองค์นี้หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่พระโปรโมชั่นองค์หกร้อยนะคะพี่สามารถซื้อจับคู่ได้นะจับคู่จะเหลือที่คู่ละหนึ่งพันนะจ๊ะมีสององค์นะจ๊ะพี่ท่ากระดานมีสององค์นะคะองค์ละหกร้อยมีสององค์นะจ๊ะพี่จ้า ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้าหลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งใต้ฐานนะ หกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะจ๊ะ พระปิดตานะคะพี่ พระปิดตาแบบนี้เลยจ้ะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะหกร้อยบาทจ้า หลวงพ่อยอดนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะจ๊ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้า พระปิดตานะคะพี่อีกหนึ่งองค์นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้าพี่หกร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละ เจ็ดร้อยแล้วนะจ๊ะพี่เริ่มที่กิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะพี่นะ ก้นเป็นแบบนี้จ้ะพี่หนึ่งหก ใต้ฐานใต้ฐานเป็นหนึ่งหกแปดนะจ๊ะพี่ใต้ฐานหนึ่งหกแปดนะจ๊ะ จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้า พระปิดตานะจ๊ะพี่ พระปิดตาเป็นไม้แกะนะจ๊ะพี่แบบนี้เลย ใต้ฐานอุดแบบนี้นะจ๊ะจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้า ขนุนจ้ะพี่คดขนุนนะจ๊ะนี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทชิ้นที่หนึ่งต่อไปเป็นไข่นกกระทานะจ๊ะพี่เป็นนกกระทานะพี่เนาะนี่จ้ะแบบนี้จ้ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมชิ้นละเก้าร้อยนะจ๊ะพี่แหวนจ้ะพี่นี่หลวงพ่อแก้วนะจ๊ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะแล้วก็นี่จ้ะพี่เนื้อสำริดเป็นงูกินหางนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดนะเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทจ้าก็แป๊บหนึ่งนะคะพี่ตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะพี่นี่มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทจ้ามาแล้วค่ะพี่อ่าสิงห์จ้ะพี่สิงห์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นงาแกะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะหนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่หนึ่งพันห้าร้อยงาแกะสิงห์ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาโต๊ะแบบนี้นะจ๊ะจ้ะใต้ฐานมีเลขสามนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยเป็นงานะคะพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่งาแกะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะหนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่นี่ค่ะเป็นปิดตานะคะพี่เขี้ยวแกะเป็นปิดตานะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุดแบบนี้นะจ๊ะพี่ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดเนื้อเงินนะคะพี่เป็นของฝ่ายใต้นะจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะคะหนึ่งพันสองร้อยจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นพระกิ่งแบบนี้นะจ๊ะนี่ตรงมือท่านจะมีตรงนี้จ้ะมีเขาเรียกอะไรพี่มีใบพัดแบบนี้จ้ะพี่เป็นพิมพ์แต่งนะพี่เนาะนี่สวยงามค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาชิ้นนี้นะจ๊ะอันนี้หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะนี่หนึ่งพันห้าร้อยชิ้นที่สองนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้จ้ะเก่าเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นพระกิ่งเหมือนกันจ้ะพี่มีเสียงดังกังวานเลยหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่อีกหนึ่งชิ้นนะจ๊ะพี่ ของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ แบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อย จ้าพี่ต่อมานะคะพี่มาชมเลี่ยมเงินนะ นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ ชิ้นนี้นะ สามพันสองร้อยนะจ๊ะพี่มีมีสองเหรียญด้วยกันจ้ะชิ้นที่สองนะคะพี่ สามพันสองร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยได้จากเจ้าของเดิมๆเลย สามพันสองร้อย จ้ะพี่ จ้ะพี่ต่อมามาชมมีดนะจ๊ะพี่มีดหมอเนาะ เล่มเล็กๆแบบนี้เป็นเงินนะจ๊ะพี่ด้ามจับเป็นงา นี่จ้ะ นี่ เงินนะพี่ตรงนี้เป็นเงินนะด้ามจับเป็นงานะจ๊ะมีดสาริกานะพี่นะเล่มเล็กๆอย่างนี้นะ จ้ะพี่ สองพันสองร้อย จ้ะพี่เล่มนี้ สองพันสองร้อย นะคะค่ะแล้วก็นี่จ้ะพี่ เล่มใหญ่เนี่ยจ้ะเป็นงาทั้งหมดนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมเนาะเป็นงาทั้งหมดเลยนะจ๊ะพี่ ยกเว้นใบมีดนะจ๊ะ อันนี้ สามพันห้าร้อย จ้ะพี่ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ สามพันห้าร้อย จ้ะ รัดแหนบเงินนะจ๊ะพี่เป็นงารัด นี่จ้ะด้ามจับ ด้ามจับเป็นงาตัวปอกมีดก็เป็นงาแล้วจ้ะพี่ สามพันห้าร้อย นะมีแหนบเงินตรงนี้ เหน็บได้เลยนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยที่พี่เห็นอย่างนี้เลย จ้ะพี่จ๋า สามพันห้าร้อย นะ ค่ะชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะพี่เป็นมีดหมอ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ด้ามจับเป็นงานะคะพี่ความยาวของด้ามจับนะ อยู่ที่ สามนิ้วจ้ะพี่เป็นงาหนาๆเลยพี่เห็นแบบนี้เลย เนี่ยจ้ะนี่ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะใบมีดนะคะพี่ ใบมีดอยู่ที่ห้านิ้ว นะจ๊ะพี่ห้านิ้ว นะจ๊ะ จ้ะ อ่า ตัวปอกเป็นไม้มงคลนะคะพี่อย่างนี้เลยรัดแหนบเงินนะชิ้นนี้เช่นกันจ้ะพี่ สามพันห้าร้อย แตกลายงาแบบนี้เลยพี่เห็นไหม สามพันห้าร้อย ความยาวโดยรวมทั้งหมดนะพี่นะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ความยาวรวมทั้งหมดนะพี่นะ อยู่ที่เก้านิ้วจ้ะ เก้านิ้วนะจ๊ะพี่เก้านิ้วนะจ๊ะ จ้ะสำหรับเล่มนี้ สามพันห้าร้อย อี พี นี้นะคะพี่ต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ